เพื่อจะลากตัวเด็กหนุ่มให้ยอมไปโรงเรียน เด็กสาวจึงใช้วิธีป่วนด้วยการจงใจไปทำเสียงดังเปรี้ยงปร้างอยู่ที่หน้าประตูห้องของเขา แม้จะโดนเด็กหนุ่มไล่ตะเพิดออกมานับครั้งไม่ถ้วน แต่เธอก็ยังสรรหาวิธีใหม่ๆ มาป่วนประสาทเขาได้ไม่ซ้ำ แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วความพยายามก็ไร้ผล เธอยังคงต้องเดินคอตกไปโรงเรียนตามลำพัง แต่พอเหลือบไปเห็นแฟนเก่ากำลังยืนกระหนุงกระหนิงอยู่กับสาวคนใหม่ ไฟหึงในใจของเธอก็ลุกโชนขึ้นมาทันที ด้วยความที่ไม่ยอมน้อยหน้า เธอจึงรีบกลับไปที่บ้านของเด็กหนุ่มอีกรอบ จังหวะเดียวกับที่เขาเปิดประตูออกมาดูลาดเลาพอดี เธอไม่รอช้า รีบเอามืออุดปากเขาแล้วลากตัวออกมาจากบ้านอย่างทุลักทุเล แต่ทว่าเป้าหมายของเธอในครั้งนี้ไม่ใช่พาเขาไปโรงเรียน พอเห็นรถแท็กซี่ขับเข้ามาจอด เธอแกล้งบอกให้เด็กหนุ่มช่วยเปิดประตูรถดูหน่อย ใครจะไปคิดละว่าทันทีที่เขาเอื้อมมือไปเปิดประตู เธอก็จัดการผลักร่างของเขาเข้าไปในรถทันที ไม่นานนักเด็กหนุ่มก็ได้แต่ยืนอึ้งกับภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ที่แท้เธอก็พาเขามาช่วยล้างกรงสุนัขนั่นเอง เขาทำท่าจะหันหลังวิ่งหนี แต่ก็โดนดักทางไว้หมด สุดท้ายเลยจำใจต้องลงมือช่วยเธอทำงานไปพร้อม ๆ กัน พอข่าวรู้ไปถึงหูแฟนเก่าว่าทั้งคู่หนีไปเที่ยวด้วยกัน เขาก็เกิดอาการหึงหวงขึ้นมาอย่างหนักจนไม่มีสมาธิซ้อมเปียโนทำให้การซ้อมในวันนั้นพังไม่เป็นท่า ตัดภาพกลับมาที่อีกฝั่ง หลังจากที่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมาทั้งวัน ความรู้สึกดีๆ ก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเด็กสาว ถ้าถึงขั้นแบ่งนมให้เขาดื่มตอนที่ทั้งคู่กลับมาถึงโรงเรียน เมื่อเห็นแฟนเก่าเอานมมาง้อเหมือนทุกที เธอกลับเมินใส่เขาอย่างเย็นชา แล้วเดินเชิดหน้ากลับเข้าห้องเรียนไปเฉยเลย ในห้องเรียนคุณครูเริ่มเรียกเก็บรายชื่อคนที่จะเข้าร่วมงานเทศกาล แต่จนป่านนี้เด็กหนุ่มก็ยังไม่โผล่มาโรงเรียนสักทีทำให้เด็กสาวเคว้งหาคู่หูร่วมทีมไม่ได้ท่ามกลางบรรยากาศที่น่าอึดอัดเพื่อนร่วมชั้นต่างก็ยุให้เธอกลับไปคู่กับแฟนเก่าซะ แต่ใครจะไปคาดคิดไอ้แฟนเก่าตัวดีดันจงใจไปจับคู่กับสาวอื่นตัดหน้าไปเสียแล้ว ในวินาทีที่เธอกำลังรู้สึกหน้าแตกและอับอายอยู่นั่นเอง ประตูห้องก็เปิดออกเด็กหนุ่มก็เดินเข้ามาในห้อง ตรงดิ่งไปที่หน้าชั้นเรียน แล้วจัดการเขียนชื่อของเขาคู่กับเธอลงไปอย่างสุดเท่